jk สวัสดีค่ะ เก๋งราคาหลักหมื่นมาอีกแล้วค่ะทุกท่าน อาจจะไม่นิยมเท่าไหร่นะคะ แต่ท่านใดมีความจำเป็นต้องใช้ก็ซื้อติดบ้านไว้แก้ขัดก่อนได้นะคะ นั่งขับขี่ปลอดภัยกว่ามอไซค์ค่ะ รถ Toyota hi-torque นะคะ รถปี เก้าเจ็ด ค่ะ รถบ้านพร้อมใช้งานต่อได้นะคะ กันแดดกันฝนกันได้ ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท เอกสารชุดโอนครบ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี ภายในสวยสะอาด แอร์เย็น ภาษี หกเก้า ค่ะ วิ่งทางไกลได้สบาย ขับขี่ได้ปกติ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท อยู่อำเภอประโคนชัยค่ะ สนใจต้องการสอบถาม ต้องการนัดดูรถ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ โทรนัดหมายกันล่วงหน้าค่ะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมได้เท่านั้น แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถราคาประหยัดนะคะ สวัสดีค่ะ